สวัสดีครับ หิวแล้วพากินโชว์มาเลยครับ วันนี้จัดครับ ผัด กะเพราเห็ด ผัดกะเพราเห็ดครับ กับไข่เจียว อย่างเยอะเลยครับ หาข้าวอร่อยๆไปนั่งกินด้วยกันนะครับ แล้วก็มีนี่ครับแตงกวากับ มะเขือเทศราชินี เริ่มเลยดีกว่าครับ หิวแล้วครับ